สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ วันนี้ลุงดำก็จะพามาเที่ยวน้ำตกไทรโยคใหญ่ครับ ตอนนี้ปีนี้น้ำก็ น้อยนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ น้ำจะเย็นมากเลยครับ ครับ คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้คนก็เล่นเยอะนะครับ ต่อไปนี้ก็ถึงลำธารฝั่งนู้น ที่ลำธารใหญ่ที่เขาล่องแพกันนะครับ ฝั่งนี้ ไหลลงไปฝั่งนู้นครับ วันนี้ก็เจอ เรียก หมาสุนัขพันธุ์อะไรกันไม่รู้ครับแต่ดูสวยงามมากครับตอนนี้ นะครับ มาเล่นที่คลองน้ำฝั่งนี้นะครับ น้ำก็ไหลจากภูเขาไหลลงมา ไทรโยคใหญ่นะครับ น้ำค่อยๆมา ตอนนี้ก็ต้นสัก สูงมากครับนู้นต้นสักสูงอย่างนั้น สูงมากต้นสักสูงมากฝั่งนู้นสูงเยอะแยะเลยครับ นะครับ แต่ก่อนน้ำมาก็ประมาณ น้ำเต็มลอดท่อน้ำมาเยอะก็ท่วมสะพานนะ ใต้พื้นท้องเห็นน้ำไหลเลยครับใต้พื้นท้องสะพาน ปีนี้ก็น้ำก็ปกติน้ำก็ คนเล่นเยอะแยะเลยครับฝั่งนู้น อากาศคนเล่นนะครับตอนนี้มาให้ดู เย็นมากตอนนี้ คนก็เล่นเต็มคลองน้ำครับ ฝั่งนู้นคลองเล่นน้ำแล้วก็ไหลไปฝั่งนู้น นะครับ นี่น้ำเย็นไหล เย็นจริงๆนะครับ ลุงดำก็ไปล้างหน้าล้างตาเย็นมากๆนะครับขอเชิญ พี่น้องคนไทย หรือคนต่างชาติก็ได้ มาเที่ยวเถอะครับบ้านเรา เศรษฐกิจจะได้ดีนะครับ เศรษฐกิจดีเที่ยวท่องไทยครับ นะครับ สวัสดีครับจากลุงดำพาเที่ยววันนี้ก็พามาเที่ยวไทรโยคใหญ่นะครับ น้ำสวยงามมากน้ำสวยน้ำไหล สิ่งสำคัญคือน้ำไหล ไหลมาเรื่อยๆครับน้ำไหลแล้วก็จะเป็น น้ำเย็นมากนะครับตอนนี้เย็นเย็นเยือกเลยนะครับ เย็นเยือกเลย เย็นเหมือนน้ำอยู่ในตู้เย็นนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ